อเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักวิ่งด้วยค่ะ นี่เป็นรุ่นมินิมาราธอนนะคะ ซึ่งเรามีผู้ที่เข้าร่วมนะคะในการวิ่งมินิมาราธอนในวันนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ท่านด้วยกันนะคะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นขอฝากเวทีนะครับ พี่จะไปดูระยะทางฝั่งนู้นนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เรายังคงที่จะมีต่อนะคะสำหรับในรุ่นต่อไปค่ะสำหรับในรุ่นของฟันรันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะเปิดเวทีนี้นะคะต้อนรับในการ เช็คอินนะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมวิ่งในรุ่นของฟันรันค่ะในรอบต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ ตอนนี้ยัง ตรงนี้ไม่ครับ
ในรุ่นของฟันรันนะคะจะเริ่มเช็คอินนะคะในเวลา ตีห้าสามสิบห้านะคะแล้วก็จะมีพิธีกล่าวเปิดงานนะคะในเวลาตีห้าสี่สิบค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราจะมีพิธีมอบเงินสนับสนุนจากทางยะลาฟ้าสะอาดนะคะเรามาถึงได้มีการปล่อยตัวนักวิ่งด้วยนะคะสำหรับในรุ่นมินิมาในรุ่นของฟันรันนะคะในรอบต่อไปนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักวิ่งมินิมาราธอนด้วยนะคะ ยังคงที่จะมีพี่ๆนะคะ เข้ามาในจุดสตาร์ทแล้วนะคะเอาละค่ะทุกท่านค่ะท่านสามารถที่จะติดตามนะคะวิ่งในของวิ่ง Yala Marathon ในเพจ Yala Marathon ของเรานะคะซึ่งในครั้งนี้ค่ะเราได้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะคะหรือว่าครั้งที่สองนะคะและได้รับความสนใจค่ะจากพี่ๆนักวิ่งทั่วประเทศไทยนะคะเราไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะมีนักวิ่งมากกว่า หกพันสามร้อย คนค่ะถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะคะของมาราธอนในครั้งนี้และหวังว่าปีหน้าค่ะเราจะมีนักวิ่งมาร่วมวิ่งกับเราเยอะกว่านี้นะคะซึ่งพี่ๆจากทีมงานเทศบาลนครยะลาบอกว่ามาหนึ่งหมื่นก็ไหวนะคะเราพร้อมที่จะดูแลนักวิ่งใน ทั่วประเทศไทยนะคะรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านให้การต้อนรับนักวิ่งนะคะด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ไมค์นี้ใช้ได้
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะ
แน่จอ
เป็นพี่ๆนักวิ่งนะคะในรุ่นของ Fun Run นะคะ สวัสดีค่ะ Fun Run นะคะอ่าห้ามเลยเส้นนะคะ เดี๋ยวชิปจะมีปัญหานะคะ แล้วก็เรื่องของเวลาจะมีการคลาดเคลื่อนนะคะ Fun Run เข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ รุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมีการปล่อยตัวค่ะ นี่เป็นนักวิ่งในรุ่น Fun Run นะคะ ซึ่งจะมีผู้ที่เข้าร่วมวิ่งกับเรานะคะ ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสอง ท่านนะคะสำหรับ Fun Run ค่ะ โอ้เยอะมากเลยนะคะสำหรับ Fun Run นะคะ มีน้องๆหนูๆนะคะที่มาร่วมวิ่งแล้วก็สร้างสีสันให้กับเรานะคะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะได้ชมนะคะ แล้วก็ได้ดูภาพบรรยากาศค่ะของการวิ่งนะคะในรุ่นของ Fun Run ค่ะ พี่ๆก็เริ่มทยอยนะคะเข้าสู่ด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกท่านคะต้องอ่าทุกท่านต้องเช็คอินก่อนนะคะ ด้านหน้าของเราเป็นจุดที่สองนะคะ ตามผังในแผนที่หรือว่าบริเวณถนนสุขยางนะคะ ทุกท่านจะต้องมีการ เช็คอินกันก่อนนะคะเราไปถึงท่านจะต้องมี wristband ที่ข้อมือด้วยค่ะ
ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นักวิ่งนะครับ ขออนุญาตเว้นช่องนะครับ เว้นช่องสีเหลืองนะครับ ช่องขวามือนะครับ ถ้าหันหน้า
อ่าค่ะ
ถ้าหันหน้าเข้าสู่ป้ายสตาร์ทนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ สีเหลือง เพราะว่าตอนนี้นะครับ นักวิ่งนะครับกำลังวิ่งกลับมาแล้วนะครับ ในระยะมาราธอนนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณสันเขื่อนฝั่ง ตลาดใหม่นะครับกำลังจะเข้าที่แยกแกรนด์พาเลทแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ จะเข้าถนนพิพิธภักดีแล้วนะครับ ซึ่งก็ เวลาที่เขาทำกันนะครับ อยู่ที่สองชั่วโมงกว่าๆนะครับ อีกสักครู่หนึ่งจะเข้านะครับ ดังนั้นขออนุญาตนะครับ ในช่อง
เว้นช่อง
ซ้ายมือนะครับ ช่องซ้ายมือสีเหลืองนะครับ
สีเหลืองนะคะ ที่เป็นกรวยสีเหลืองนะคะขอให้ท่านอย่าเข้าในเส้นที่มีกรวยสีเหลืองนะคะ
อ่า กรวยสีเหลืองนะครับขออนุญาต ครับผมและที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ร่วมต้อนรับนักกีฬานะครับ ที่เข้าเป็นลำดับต้นๆนะครับ ที่จะเข้าในระยะมาราธอนตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเวียนอยู่บริเวณสันเขื่อนนะครับกำลังจะเข้าในส่วนของถนน ทางแกรนด์พาเลทแล้วก็โคลิเซียมนะครับ แล้วก็เข้าถนนพิพิธภักดีต่อไปนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มี ดารารับเชิญนะครับ ที่จะมาร่วมสนุกนะครับ บนเวทีแห่งนี้นะครับ ครับผม
เอาละค่ะและก็ขอต้อนรับนะคะนักวิ่งในรุ่นของ Fun Run นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะมีผู้ที่เข้าร่วมวิ่งกับเรานะคะพันสามร้อยสามสิบอ่ะไม่ใช่สิต้องบอกว่า สามพันสามร้อยสอง คนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะสำหรับที่เข้าวิ่งในรอบของ Fun Run นะคะ แล้วก็ยอดทั้งหมดของเรานะคะ อยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบแปด ท่านด้วยกันนะคะ นี่คือ Yala Marathon ครั้งที่สองค่ะ ที่เราได้สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะ
ครับผมในส่วนของระยะ fun run นะครับเช็คอินตอนนี้เราให้เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ณเวลาตีห้าสี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้